ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งการตักไข่ปลาไหลนะครับ เพื่อจะเอาไปเพาะในโรงเพาะนะครับ เอา บ่เว้าหลายยายห่างนะครับ เริ่มเลยนะครับ เฮาก็จะมีถังหรือภาชนะรองรับ แล้วก็มีทัพพีนะครับ เพื่อไว้ตัก ถ้ามันบ่หลม เฮาก็จะใส่ซ้อนนะครับ ตักยากนี่เฮาจะใส่ซ้อน มื้อนี้ผมเตรียมมาสองอย่างนะครับ จะลองทัพพีผมก่อนนะครับ รู้สึกว่าไข่ตัวนี้มันออกสีชมพูแล้วนะครับ ออกสีชมพูแล้วนะครับ ก็สิตักเอาไปบำรุงเอาละนะครับ เพิ่นว่าจะตักแฮงว่าซั่นครับ โอ้ กลายเป็นตัวตัวนี้ครับ ตั้งแต่สีชมพู คาดว่ากันสีจั่งซี้เนาะครับ สีเข้มๆ นี่ สิบ่โดนดอกเนาะพี่น้อง ก็สิแตกตัว นี่ครับ นี่ตัวหยังน้อนี่ ตัวหยังล่ะพี่น้อง เป็นหยังก็ซ่างเถาะเนาะ เบิดบ่น้อ คนๆ เบิ่งก่อนนะครับ เพราะว่าหามันจม แต่ว่าผมว่าบ่จมดอก ผมตักรู้สึกว่าตักค่อยนิ่มดีอยู่ เนาะ เบิดแล้วล่ะ บ่เบิดก็จ่งไว้ให้แม่มันซะ ให้แม่มันดูแลรักษา นะครับ ก็สิได้บ่หลายดอกนะครับ สิบ่ได้บ่หลายปานใดนะครับ ไปเบิ่งฮังต่อไปนะครับ เพราะว่ามันไข่พร้อมกัน อีกฮังหนึ่งมันไข่พร้อมกัน แต่ว่าฮังนี้รู้สึกว่าน้อยๆ คล้ายๆ กับมันเพิ่งจะ หรือว่าไข่แม่น้อยนะครับ สงสัยแม่ปลาไหลจะเป็นแม่น้อยๆ นะครับ เขาก็เลยสิบ่ไข่หลาย แต่ว่าบ่ไข่หลายก็เอาก็ละเนาะพี่น้อง เอาอีกพอ เอา ตักกันเลยพี่น้อง หลายอยู่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ไข่สีชมพูแล้ว เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ไข่บ่ใหญ่นะครับ ฮังบ่ใหญ่ น้อยๆ นะครับ เอ้า น้อยก็เอาก็ล่ะพี่น้อง ฮังนี้เพิ่งจะไข่นะครับ ฮังนี้จะเป็นสีเหลืองอยู่ จักมื้อสองมื้อเอามาตักนะครับ เพิ่งจะไข่ออกได้สองมื้อสามมื้อนี่แหละนะครับ ฮังหนึ่งนะครับ ที่ไข่ออกพร้อมกันนะครับ เพิ่งจะไข่พร้อมกันอีกสองมื้อครับ เอาไว้นี่กันครับพี่น้อง เอา เราสิไปอีกบ่อหนึ่งนะครับ จะพาไปเบิ่งอีกบ่อหนึ่ง บ่อนี้ได้สองฮัง กลับมาบ่อนี้นะครับ รู้สึกว่าเขาจะตีฟอร์ดอ้อมเลยนะครับ ฟอร์ดจะเยอะนะครับ อ้อมเลยพี่น้องเห็นบ่ ฟอร์ดบักหลายนะครับ บ่รู้ว่าเขาตีเฮ็ดหยังดอก เดี๋ยวข้างในก็ตีกันครับ ไข่มันสีชมพูสิบ่ครับ คือเพิ่งจะไข่คือยังนั่นเลยสิ มาตักเอาพี่น้อง ไข่แก่แล้ว ตักคือเก่า อันนี้รู้สึกว่าฮังใหญ่จังหน่อย ก่อนมันจะแตกก่อนเนาะพี่น้อง สีชมพูแล้ว โอ้ ลงไปแล้วไข่หนึ่ง มุดน้ำไปแล้ว มุดไปก็ปล่อยเขา เบิดไปพี่น้อง ลองตักลงบ่เลิกๆ บ่เห็นนะครับ เอ้า คงสิมีส่ำนี้ล่ะ ปิดไปก่อนนะครับ มีแม่ใหม่มาไข่เพิ่มเติมนะครับ เฮาออกดูก็ดีจังหนึ่งนะพี่น้อง นี่รู้สึก โอ้ย ตีฟอดอีกแล้วติ แม่นบ่ เอา ขอเบิ่งกัน ตีฟอดก็สิเพิ่งจะไข่นั่นแหละ ยัง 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 ยังครับ ยังไม่มีอะไรครับ ทางนี้ ทางนี้นะครับ ที่ไข่พร้อมกันตั้งแต่ทางที่ผมตักที่แรกๆ พุ้นละ เอาไปมื้อนี้ล่ะนะครับ อันไข่แก่แล้วนะครับ โอ้ ทางนี้รู้สึกว่าใหญ่พอได้อยู่ เบิดแล้วพี่น้อง สี่ฮังนะครับ เบิ่งว่ามันสิได้จักไข่นะครับ ได้ลูกจักตัวครับ ไปพี่น้อง บัดนี้ไปทำความสะอาดไข่นำกัน ไข่ปลาไหลนำกันนะครับ